ใช่สินี้เานี่ไอเสื้สิ๊าเนี่ยไม้ามเลยนะวันนี้ิว่าเป็นวัอาทิตที่สิบสามนหรือนตุลาคมอก็ได้เนาวันนี้ตต่นเช้ามากว่าบรรยากาศนสดใสเนามไม่ละหมอกถ้ก็เห็นละหมอก ก็แบบนี้อากาศเย็นเนาะอากาศเย็นๆน้ำเนาะอย่นั้นทั้งลาบไทยเนาะทั้งไซเดนกัมพูชีเนาะอากาศเย็นเนาะเย็นๆแบบนี้ก็แบบกัมพูชีน้ำเย็นแล้วเหมือนนี่น้ำนาะหลากหลายเนาะ แง่เอาไปนองนก็ไม่ข้ามไม่สะข้ามเนาะตามตมกลงมโอเนอนไปนอนบรรยากาศนนนน้าตนนาเบบรรยากาศองย่ามดูแ็บเดียวขเขาสุกบนกัน ไปน่องเลยเนาะยังทางจีนไทยไปอยากไปเล,ปล,ปลยขามน้อยู้ไปเจ้าไกลเจ็บไปเวลาอยู่ยางจีนเทยดย่างขามปลาขามลงกัใส่เวลาอยู่เป็นหมื่นสองมือ่อ,อเนี่ยจะหอดจีนไทยถ้าเอาขี่รถต้องก็หอดไว้เนาะอันนี้บรรยากาศยามเช้าๆตะเวนกำลังขึ้นน่องเนาะทีนไทยนเนานะเราไต่ห้าฝั่งเลยว่า ส้วงนี้ก็ถือว่าเป็นทางดูเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องส่วนหลายประชาชนทานนี่ก็จะเห็ดไฮไซน่าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเห็ดสวนบางคนก็เห็ดสวนมันสวนบุกบวงบบเนาะเป็นกิเป็ดบขคือกันเนาะสีแต่ละคนเนี่ยนก็มาหอดต้นเมฆข้ามเนาะพี่น้องต้นเมฆข้ามอยู่เนาะมันก็ ตามต้นนี่แหละต้นก็แก่แนละ้วเนาะประมาณนี้นะนี่เนาะอยู่จะอยู่เป็นครูเป็นเนานะจะมาอยู่ที่สุดต้นนั่นนี่แหละถ้าว่าเป็นต้นไม่สนิทอื่นก็นจะบุคลีมีเนาะอันนี้นมันแมงสาคามเน,เนนะานะนะาต,นตามไปนี่แหละร้ายเนาะเนาะตลอดตนตาม แฉมหนองเนาะมันจะมาอยู่ตางแฉมหนองทำงานเก็บแมลงศรีษะเหมือนกันช่วงบ่ายนะเนาะมาชนมาขวางไปหนองเนาะทำอะไรที่ย enfin, ังไม่เคยกินเนาะ ลองชิมเบิ่งก็เว่าแซ่บเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเราู้แต่เพราะว่าแม่มีหลายหนอเอามะเขาเห็ดปรุงแต่งเป็นอาหารเนาะไปลองแซ่บเนาะไปลองใส่มา,ม,มากิน,น,น,นเนาะใครบ้าเคยกินก็ลองลองบิ่งเน่อเนาะนีนน่มัน,นบรรยากาศบรรยากาศที่เราแต่เน,นานแน้วเขาขอก็สุนเนาะ สเต็มให้หน้และวพี่นเรเอกาทิตหนึ่งกับดิจี่ยวได้นะคพั่รผลงานไปมือเสาี่น้อนะนงเนาะอนเราสำนึนะเราจะมาเป็นปรุงแต่งเป็นอาหารเนาะ